เอาครับ พ่อแม่พี่น้องของเราครับ เมื่อกี้นี้ก็สนุกสนาน นะครับไปในระยะหนึ่งนะครับ ก็ กล่าวว่าจะได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องเต็มๆนะครับสำหรับส่วนของ การเคลื่อนไหวยังไงต่อ วันนี้เราก็ไปแรลลี่มานะครับ ก็เผอิญว่า ไปแล้วเนี่ย ไอ้น้องชินวัตรเนี่ยนะครับหรือน้องไบร์ทเนี่ยนะครับไปปลดป้าย ที่กระทรวงสาธารณสุขออกนะครับกรณีของกกปสไปปิด ก็เกิด ความไม่พอใจ ของบรรดาเจ้าพนักงาน ที่กินเงินเดือนภาษีของประชาชนที่ทำงานอยู่ใน กระทรวงสาธารณสุขเกิดความไม่พอใจขึ้นมา แต่ผมถามว่าวันนี้เนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันเละเทะเพราะไอ้พวกไม่มีปัญญาพวกนี้เหรอฮะ คือคิดกันไม่เป็นอะไรกันไม่เป็นฮะ ผมถามว่าปัญญาอย่างหมอเนี่ยหรือปัญญาอย่างกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ที่มีปลัดกระทรวงเนี่ย ที่เป่านกหวีดนะฮะ ผมถามหน่อยปัญญาอย่างพวกคุณเนี่ยมีปัญญาหากินไหมครับ มีปัญญาหามีปัญญาบริหารประเทศให้เศรษฐกิจดีขึ้นไหมฮะ ดัดจริตตอแหลอย่างเดียวครับ คือกูจะเอาอย่างง้นกูจะเอาอย่างนี้หลักการอย่างง้นอย่างนี้ไม่ได้มองถึงหาอะไรเลยฮะ และไอ้ที่สำคัญเนี่ยที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะ ที่โอดควรกันนี่ไม่ใช่เพราะอะไรฮะที่เกียรติพันตำรวจโทดรทักษิณและเกียรติคุณยิ่งลักษณ์นี่ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าเขารู้ทันเพราะว่าไม่พอใจสามสิบบาทรักษาทุกโรค เพราะตัวเองไปเปิดคลินิกเพราะเป็นหมอ ก็เลยต้องไปเปิดคลินิกเพื่อที่จะหาลำไพ่พิเศษหารายได้พิเศษ แล้วก็เอานะครับเอายาในนะครับเอายาหลวงเนี่ยที่เบิกได้เนี่ยเอาไปใช้กับคลินิกตัวเอง พอเขาตรวจสอบมาพอมีสามสิบบาทรักษาทุกโรค จะเป็นจะตายให้ได้ครับตอนนี้เนี่ยครับถามว่าไอ้คนพวกนี้แม่งเห็นแก่ตัวไหมฮะ แม่งโคตรเห็นแก่ตัวฮะ ไม่ต้องอะไรมากฮะ มึงคิดถึงประชาชนน่ะจรรยาแพทย์นะครับจรรยาบรรณแพทย์มึงมีบ้างไหม ประชาชนเนี่ยเขาไม่สามารถมีเงินรักษาพยาบาลได้ รัฐบาลก็มองว่าเออประชาชนไม่มีใครดูแล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกคนเนี่ยสำเริงสำราญสนุกสบายกันหมดทุกคนยกเว้นชาวบ้านตาดำๆเขาก็ให้สวัสดิการกับชาวบ้านบ้าง คนลากหญ้าบ้างโดยการออกนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค แต่ไอสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายครับที่เรียนหมอมาแม่งจะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอทนไม่ไหวฮะที่ประชาชน นะครับสามารถรักษาพยาบาลได้ด้วยแค่สามสิบบาท ก็เพราะสาเหตุนี้ฮะ ถึงดัดจริตตอแหลกันไปอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขไงฮะ แล้วมาบอกว่า ไม่เอานายกยิ่งลักษณ์แล้วพวกมึงมีปัญญาบริหารประเทศหรือเปล่า น้ำหน้าโง่ๆน้ำหน้าเหี้ยๆเห็นแก่ตัวอย่างพวกมึงเนี่ย นะครับถามหน่อยว่ามึงมีปัญญาบริหารประเทศกันไหม มีปัญญาที่จะใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ไหมมีปัญญาที่จะออกนโยบายดีๆและบริหารด้านการเงินไหมฮะ ไม่มีฮะสักแต่ปากเก่งสักแต่ดัดจริตทั้งนั้นเลยครับ แต่ส่วนที่เสียหายคือใครครับคือประชาชนอย่างเรา พวกคุณมีเงินเดือนแดกมีเงินเดือนยัดหากันไงครับแต่ประชาชนมันไม่มีประชาชนมันต้องหาเช้ากินค่ำ วันนี้ทำเป็นไม่เดือดไม่ร้อนอะไรฮะเพราะมึงมีเงินเดือนไงฮะ แต่ประชาชนมันไม่มีเงินเดือนวันนี้มันเฝ้ารออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีรัฐบาลมาบริหารประเทศสักทีหนึ่งวันนี้เป็นแค่รักษาการ รักษาการก็แค่รักษาการครับไม่มีอำนาจอะไรสักอย่างหนึ่งฮะประชาชนอุตส่าห์เลือกไปสุดท้ายคนที่ควบคุมคือใครครับคือนักกฎหมาย และนักวิชาการ หรือแพทย์มาควบคุมประเทศนี้ บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยแม่งเพี้ยนฮะแม่งปัญญาอ่อนไอ้คนที่มึงก็ทำหน้าที่ของมึงให้ดีมึงไม่ต้องมาเสือกหน้าที่ของฝ่ายบริหารเขาฮะ แต่วันนี้เนี่ยไอ้คนที่ไม่ใช่หน้าที่เสือกมาบริหารไงฮะเสือกมาชี้นำประเทศจนประเทศเกิดความเสียหายแบบนี้ บ้านเมืองมันถึงเกิดกรียุคแบบนี้ไงครับประชาชนถึงต้องออกมาเรียกร้องแบบนี้ไง ผมถึงบอกมึงหวังดีกับประเทศกันบ้างได้ไหม ขอให้ประเทศนี้ขอให้โอกาสประชาชนบ้างได้ไหม วันนี้พอประเทศจะดีขึ้นพันตำรวจโทดรทักษิณบริหารประเทศ หกปีเศรษฐกิจดีขึ้นแม่งจะเป็นสไตล์ชักดิ้นชักงอทนไม่ไหวรับไม่ไหวกับความเจริญของประเทศ แล้วตกลงเนี่ยไอ้พฤติกรรมพฤติการเหล่านี้คืออะไรฮะ ผมก็ไปถามเองไอ้ปปชเนี่ย มึงตรวจสอบดีไหมครับมีองค์กรปปชมีดีผมเห็นชอบ ผมเห็นชอบอย่างยิ่งนะครับสำหรับการที่มีปปชมันต้องตรวจสอบกัน แต่ตรวจสอบมึงอย่าเลือกปฏิบัติมึงเอาเท่าเทียมกันสิมึงอย่าหัก อันนู้นออกแล้วเอาอันนี้ใส่สิครับ ตรงไปตรงมาสิครับวันนี้มันตรงไปตรงมาไหมฮะ กรณีพรรคประชาธิปัตย์แม่งบอกว่านะครับการระบายข้าวบอกว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่เกี่ยวข้อง แล้วก็ให้เลื่อนไปก่อนเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากหลักฐานจมน้ำหมดแล้ว เป็น เป็นการแถที่ชัดเจนที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องมันไม่เคยมีอะไรที่แถชัดเจนขนาดนี้นี่เรียกว่าแถคือไม่มีปัญญาจะตอบแบบไหนฮะบอกว่าน้ำท่วมไปโทษภัยธรรมชาติซะอย่างนั้น เกี่ยวไหมครับ มันเกี่ยวอะไรกันไหมครับกับไอ้ไอ้ข้อมูลหายเนี่ยฮะ แสดงว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปปชมึงไม่ได้เก็บข้อมูลหาอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมครับแล้วปล่อยให้ปล่อยให้มันหายไปกับน้ำอย่างนั้นเหรอฮะ พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูฮะ นี่คือข้ออ้างแบบโง่ๆควายๆของปปชที่นั่งทำงานกันหน้าสลอนอยู่อย่างนี้แหละครับหน้าด้านนั่งอยู่แบบนี้แหละ ใครจะด่าจะว่ากูจะสาปแช่งกูยังไงช่างมันกูไม่สนเพราะกูหน้าด้านเพราะโคตรพ่อโคตรแม่กูสอนมาให้หน้าด้านก็เลยนั่งทำงานอยู่ได้นี่ไงฮะ มันต้องด่าถึงต้นตระกูลแสดงว่าพวกคุณไม่ได้สั่งสอนลูกให้มีสปิริตความรับผิดชอบชั่วดี ก็นี่ฮะจะไม่ให้ผมด่าไปถึงโคตรตระกูลคุณได้ยังไงก็ในเมื่อโคตรตระกูลคุณไม่ได้สอนให้คุณมีจริยธรรมมีคุณธรรมสำหรับประชาชน ความรับผิดชอบที่มันเกิดขึ้นคุณก็รู้ว่าประเทศนี้จะต้องเสียหาย คุณก็รู้ว่าการกระทำของคุณการตัดสินของคุณเนี่ยมันนำไปสู่ความหายนะของประเทศ แล้วถามว่าอย่างพวกคุณเนี่ยมันมีปัญญาบริหารประเทศไหมล่ะฮะ เอะอะแม่งก็เอาหลักการเช้าชามเย็นชามเช้าชามเย็นชามแล้วเมื่อไหร่ประเทศมันจะไปสู่ฝันสักทีครับ ประชาชนเมื่อไหร่มันจะลืมตาอ้าปากสักที ก็มัวแต่มีแต่พวกมึงไงตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบกว่าปีประเทศไทยมันถึงตกต่ำอยู่ถึงทุกวันนี้ไงฮะก็เพราะมีข้าราชการเหี้ยๆแบบพวกมึงอยู่นี่ไงฮะ ทำอะไรก็แล้วแต่ครับกูไม่สนกูเอาหลักการเหมือนไอ้ชวนหลีกภัย แม่งเรียนจบกฎหมายมาบริหารประเทศเจ๊งครับ เพราะอะไรครับแม่งรู้แต่กฎหมายครับเหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนไอ้พวกที่นั่งอยู่เนี่ยแม่งรู้แต่ข้อกฎหมายแต่ถามว่าเฮ้ยมึงค้าขายเป็นไหมมึงเจรจาการค้าเป็นไหมมึงเจรจานะครับเรื่องการลงทุนได้ไหมส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นไหมไอ้พวกควายนี้แม่งไม่เป็นฮะ เป็นอยู่อย่างเดียวตัวหนังสือตามกฎหมายที่พ่อมันเขียนมา กูก็อ่านตามนี้แหละกฎหมายว่ายังไงกูก็เอาตามนั้นนะฮะ แล้ววันนี้ไอ้คนเหล่านี้มาทำให้ประเทศไทยตกต่ำ ทำให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับผลกระทบครับ เมื่อคนไทยทั้งประเทศได้รับผลกระทบครับเกิดอะไรขึ้น ประชาชนออกมาเรียกร้อง เสือกมากล่าวหาว่าประชาชนมาก้าวร้าวจะไปบุกรุก อย่างง้นอย่างนี้จะเล่นงานกับประชาชนเพราะมันถือกฎหมาย ไอ้วิชามหาคุณนี่เป็นอาจารย์ของหลายๆคนครับมันมีอาจารย์เหี้ยๆแบบนี้อยู่ในโลกด้วยจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง แทนที่จะเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยประชาชนเนี่ยเขาจะต้องเดือดร้อน จากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกกปสกับความความเดือดร้อนให้คนกรุงเทพส่งผลกระทบไปทั่วโลกส่งผลกระทบไปทั่วประเทศไทยสำหรับทุกคนครับ แต่วันนี้เนี่ยตุลาการแม่งมองไม่ออกปปชแม่งมองไม่ออกว่าการกระทำทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้กำลังนำพาหายนะมาสู่ประเทศโดยไม่คำนึงถึงว่าประเทศจะเป็นแบบไหนโดยไม่คำนึงถึงว่าประเทศจะเดินต่อยังไง ประชาชนจะมีรายได้ไหมประชาชนนะครับจะอยู่ยังไงนะครับเศรษฐกิจประเทศไทยจะโตขึ้นมายังไงฮะ พวกแม่งก็คิดได้อย่างเดียวถ้าไม่มีเงินกูก็ไปกู้เพราะไม่มีปัญญาไงครับไม่มีมันสมองก็คิดแบบนี้ไงครับประเทศไทยมันถึงไม่เจริญครับเพราะมีไอ้พวกเหี้ยนี้อยู่นะฮะ ตะเภาเดียวกับไอ้ชวนหลีกภัยทำการค้าเป็นไหมครับเรียนกฎหมายมาทำการค้าไม่เป็นสักอย่างหนึ่งแม่งพูดได้คำเดียวว่านะครับยังไม่ได้รับรายงานประชาชนแม่งจะตายหาอยู่แล้วไอ้ชวนบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานฮะชาติไหนเนี่ยครับมึงจะแก้ปัญหาของประเทศได้ สมองไม่มีปัญญาไม่มีมึงอย่าเสอะอย่าเสือกขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่าเสือกเข้ามาเล่นการเมืองครับก็แค่นั้นเองฮะ แต่วันนี้กลายเป็นว่าไอ้พวกดัดจริตตอแหลแบบนี้พยายามที่จะบอกว่ากูเนี่ยเป็นนักกฎหมายกูเป็นคนดีประเสริฐเลิศศรีมึงเอาอะไรมาวัดว่ามึงเป็นคนดีไอ้ควาย ถามวิชามหาคุณเนี่ยเป็นอาจารย์แหมทุกคนนับถือเป็นระดับอาจารย์พอกวปมานี่จะเป็นจะตายให้ได้ทนไม่ได้ที่มีใครมาหยามถ้ามึงทำดีกูจะมาหยามมึงไหมไอ้วิชามหาคุณ ก็เนี่ยคือประชาชนประชาชนเขาก็เว้าซื่อๆพูดซื่อๆพูดภาษาชาวบ้านถ้ามึงรับไม่ได้มึงก็ไปผูกคอตายซะไอ้ควาย บอกว่าเวทีใช้วาจาหยาบคาย แล้วการกระทำของพวกมึงเนี่ยฮะ การกระทำที่นั่งอยู่และพยายามจะเตะถ่วงประเทศนี้พยายามที่จะดองเค็มประเทศนี้พยายามจะให้ประเทศนี้ไม่ไปสู่ประชาคมอาเซียนไม่ต้องการให้ประเทศไทยเจริญแล้วมันหมายความว่ายังไงฮะ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องการให้ประชาชนคนไทยกินดีอยู่ดีทำให้ประเทศชาติเจริญพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันฮะ แต่ไอสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ปปช บอกว่ากูไม่เอากูจะเตะถ่วงประเทศกกปสไม่เอากูจะเตะถ่วงประเทศ กองทัพบอกกูไม่เอากูจะเตะถ่วงประเทศแบบนี้ ก็แง่แหละครับเพราะมึงมีเงินเดือนแดกไงครับแต่กูไม่มีเงินใช้พวกกูไม่มีรายได้พวกกูก็ต้องออกมาเรียกร้องสิครับ แล้วทำมาเป็นลอยหน้าลอยตาพอให้ตอบตรงคำถามไม่ตอบไม่กล้าตอบเพราะตอบไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นความจริงไงฮะ ถ้าแน่จริงปปชเนี่ยรักประเทศเหลือเกินรักประชาชนคนไทยเหลือเกินเป็นคนที่มีคุณธรรมเหลือเกินแน่จริงมึงตามเงินหกแสนกว่าล้านให้กูสิกูจะไปกราบตีนมึงฮะ นี่คือท้าทายนะท้าทายอวิชามหาคุณมึงเป็นสุดยอดนักกฎหมายไม่ใช่เหรอมึงเก่งนักไม่ใช่เหรอแน่จริงมึงตามเงินหกแสนกว่าล้านมาสิแล้วกูจะยอมมึงมึงรับปากมาเลยบอกว่าเดี๋ยวเงินหกแสนล้านนี่ผมจะตามเองถ้าหากตามเงินไม่ได้ผมจะฆ่าตัวตายเอาอย่างนั้นไหมอะ ถ้าแน่จริงถ้าแมนเนี่ยก็บอกมาวิชามหาคุณให้มันมีปัญญาหน่อยครับไม่ใช่ไร้ปัญญาบอกว่าไอ้พวกนี้มันเด็กก้าวเล้าไอ้พวกนี้มัน มา เพื่อการเมืองอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เกี่ยวครับกูมาต้องการเงินหกแสนกว่าล้านคืนมึงจะทำยังไงมึงตอบกูมาแค่นั้นเองฮะ พวกเราต้องการแบบนี้ สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับผลประโยชน์ของประเทศชาติกำลังจะสูญเสียไปหกแสนกว่าล้าน ถามว่ามึงเป็นนักกฎหมายภาษาเหี้ยอะไรเงินหกแสนกว่าล้านรู้ว่ามีการโกงเสือกเอาคืนไม่ได้แม่งปัญญาอ่อนฮะถ้าอย่างนี้กูจะจ้างมึงทำเกลืออะไรครับมึงก็ก็ออกไปสิครับวิชามหาคุณ ถ้าไม่มีปัญญาก็ออกไป ก็ให้คนอื่นที่เขาสามารถตามเงินกลับมาคืนได้เข้ามาทำหน้าที่สิครับ ถ้าผมพูดโกหกตอแหลกรณีนี้วิชามหาคุณคุณมาฟ้องผมเลย เพราะคุณเป็นหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปชปปชมีหน้าที่ตรวจสอบติดตามการทุจริตแล้วไอ้โครงการปรสเนี่ยมันทุจริตแล้วทำไมไม่ดำเนินการครับ แล้วดำเนินการวันนี้เนี่ยครับจะหมดอายุความมึงทำงานภาษาหาอะไรกันครับสิบกว่าปีมึงไม่มีผลงานหาเลยเลยครับคดีแม่งยังไม่ไปถึงไหนเลยจะตอบประชาชนยังไง ก็ในเมื่อทุกคนทำงานมันต้องมีผลงานไม่ว่าจะอธิบดีไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีผลงานมึงก็ต้องลาออกไปหรือมึงก็ต้องแป๊กขั้นไปแต่ไอเวรนี้ไม่ต้องทำอะไรครับอยู่กันมา อยู่กันมาทั้งหมดทำคดีความหมื่นเกือบหมื่นคดีทำได้แค่ห้าร้อยคดีครับพ่อแม่พี่น้อง ห้าร้อยคดีนี่นะมันเช็ดมันกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้าบริหารประเทศประเทศแม่งเจ๊งชิบหายไปแล้วครับไอ้พวกเวรเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยยังซอฟซอฟสองวัน ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปยกระดับแบบเต็มที่ครับพ่อแม่พี่น้องมึงต้องออกเท่านั้นแล้วผมบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกคนนะครับว่าพรุ่งนี้ผมจะปิดปปชกัน พรุ่งนี้ผมจะปิดทั้งหมด เอาแท่ง barrier มาลง ไม่ต้องทำงานทำการกันในเมื่อพวกมึงทำงานกันไม่ได้มึงก็ไม่ต้องทำงาน เพราะฉะนั้นประกาศปิดปปชนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแบบเต็มที่ครับพ่อแม่พี่น้อง วันพฤหัสยกระดับการขับไล่ไล่ล่าถึงบ้าน บ้านมันอยู่ตรงไหนไล่มันตรงนั้น ก็ให้มันรู้ไปครับ ว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้ประชาชนเนี่ยนะครับมันทนไม่ไหวแล้วครับกับพฤติกรรมพฤติการชั่วๆของคนเหล่านี้ ประเทศชาติแม่งเสียหายหมดแล้ว วันนี้ห้าแสนกว่าล้านเกิดจากอะไรเกิดจากไอ้พวกนี้ฮะเกิดจากปปชเกิดจาก ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเกิดจากกกตเตะทวงประเทศทำให้ประเทศชิบหายอยู่ขณะนี้ แล้วโดยเฉพาะผมเตือนไปยังกองทัพนะฮะ วันนี้เนี่ยกองทัพกำลังร่วมกันทำลายชาติ พวกคุณนี่มันระยำหมากันทั้งนั้นเลยฮะ มองไม่เห็นหัวประชาชนมองไม่รู้เลยครับว่าเศรษฐกิจของประเทศชาติมันจะเป็นแบบไหน สาเหตุที่พวกผมไม่เอาพวกคุณเพราะอะไรเพราะพวกคุณมันเห็นแก่ตัวไงครับไม่เคยคิดถึงประชาชนแม้แต่นิดเดียวที่ไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ก็เพราะพรรคประชาธิปัตย์เห็นแก่ตัว ที่ไม่เคารพปปชเพราะปกตแม่งเห็นแก่ตัว ก็ลองคิดดูครับวันนี้ห้าแสนล้านแม่งไม่มีใครพูดถึงห้าแสนล้านแม้แต่นิดเดียวครับ รวมทั้งไอ้สำนักงานรวมทั้งไอ้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นหัวโจกร่วมกับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ ร่วมกันบอกว่ารับไม่ได้กับคุณยิ่งลักษณ์ถามหน่อยปัญญาอย่างมึงเนี่ยมึงมีปัญญาบริหารประเทศไหม มึงมีปัญญาบริหารประเทศให้เจริญก้าวหน้าถ้ามึงมีปัญญาประชาชนเขาจะยอมรับมึงแต่นี่พวกมึงไม่มีปัญญาผลงานที่ผ่านมาของมึงมีแต่ล้างผลาญประเทศทางนั้นครับไม่เคยทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าเลยอะ โดยเฉพาะไอ้ชวนหลีกภัย เป็นนายกรัฐมนตรี พอเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมาได้ ตอนนั้นเศรษฐกิจล่มนะครับจากยุคของชวลิตยงใจยุทธครับลดค่าเงินบาทแม่งพังกันทั้งประเทศ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งให้เห็นว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการเงินเสือกดัดจริตนะครับมาบริหารประเทศประเทศแม่งกระเจ๋ง ชวนหลีกภัยดัดจริตต่อ เอาเงินภาษีของประชาชนไปอุ้มคนรวย ยอมให้คนจนเจ็บ ยอมให้คนรวยอยู่ได้ เท่ากับว่าแม่งล้มบนฟูกไม่ต้องเสียอะไรฮะ ประเทศชาติเสียหายอย่างเดียว ชวนหลีกภัยแม่งก็ไม่เป็นหาอะไรแล้วครับบริหารไม่เป็นไม่รู้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหาอะไรสักอย่างครับรู้แต่ว่ากฎหมาย แล้วก็ท่องจำคำว่ายังไม่ได้รับรายงานแค่นั้นเองฮะ สุดท้ายประเทศแม่งชิบหายครับใครรับผิดชอบไม่มีใครรับผิดชอบ พอดีมีคณะกรรมการปปชขึ้นมาก็จะหวังจะพึ่งครับแต่แม่งพึ่งไม่ได้เพราะมันกำลังจะปล่อยให้หมดอายุความครับ อีกไม่กี่เดือนนี่หมดอายุความแล้วนะครับ สำหรับคดีปลสเงินหกแสนกว่าล้านถ้านับรวมความเสียหายณวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เท่ากับว่าเป็นเงินสองล้านล้านบาทแล้วฮะ ดอกรวมดอกเบี้ยเนี่ยฮะวิชามหาคุณมันเคยพูดออกมาสักคำไหมว่าคดีนี้เป็นความร้ายแรงเป็นความเสียหายต่อประเทศไทยเสียปีหนึ่งหกร้อยกว่าล้านบาท เสียปีหนึ่งเนี่ยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยปีละหกร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยมันรับผิดชอบไหม มันเคยออกมาชี้แจงประชาชนไหมว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยคดีปลส กำลังทำให้ประเทศเนี่ยสูญเสียเงินนะครับปีละหกร้อยล้านหกร้อยล้านบาท ไม่มีพูดสักคำดัดจริตตอแหลจะจัดการกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะต้องมาชี้มูลอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้ควายไอ้เนี่ยตัวเมีย ไอ้สิ่งที่พวกมึงทำอยู่ขณะนี้เนี่ยมึงคิดว่าประชาชนอย่างพวกกูไม่รู้เลย ถ้าพวกกูไม่รู้กูคงไม่มาด่าพวกมึงได้ตรงขนาดนี้หรอกครับ กล้าตอบแม้แต่คำเดียวไหมครับไม่กล้าท่านและทัดแถหาว่าชาวนาออกมาจากรัฐบาลสั่งการมาแล้วมาทำอย่างงู้นอย่างนี้กูมาซัดมึงโดยตรงเลยไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยไอ้วิชามหาคุณ ดัดจริตตอแหลบอกว่าตัวเองนี่ยิ่งใหญ่เหลือเกินฟาดงวงฟาดงาไปทั่ว ว่ากูนี่ยิ่งใหญ่กูถือกฎหมายถ้าข้าราชการไม่ทำตามกูกูจะแจ้งข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดมึงก็เก่งแต่ปากแหละไอ้เหี้ย เอาข้อกฎหมายมาบีบคนนู้นคนนี้เขา นะครับว่าเขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เขาก็เป็นประชาชนตำรวจเขาก็เป็นประชาชนเขาก็รู้ว่าที่ประชาชนออกมาเนี่ยเข้ามาต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อ ปกป้องสถาบัน แต่ไอ้ควายนี่นะครับไอ้ควายวิชามหาคุณไม่สนใจกูจะเอาแต่ใจกูกูไม่สนเพราะกูขึ้นมาโดยการเลียแข้งเลียขาคนอื่นขึ้นมากูไม่ได้ขึ้นมาโดยตัวกูเอง ตอนเป็นกบฏตุลาการก็เป็นกบฏไม่มีความผิดไม่ได้รับความผิดแล้วก็มาทำหน้าที่หน้าตาเฉยไอ้คนอย่างนี้มันมีสำนึกเหรอครับหน้าด้านๆอย่างไอ้วิชามหาคุณนะครับ หน้าตาเนี่ยไม่รู้ว่าแม่งมีลูกมีเมียได้ยังไงครับดูหน้าตาของแม่งสิครับ ฮะ ครับ โอเคมา เอาขอบคุณครับนะครับพี่เข้าแคบ ช่วยมา หนึ่งพัน บาทนะฮะอืม ก็เดี๋ยวจะเอาไว้เก็บเป็นค่าเวทีครับ ก็ทุกคนนะครับให้เข้าใจ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับได้รับรู้ว่าวันนี้บ้านนี้เมืองนี้เพราะประเทศเนี่ยนะครับมันมีไอ้พวกจันไรเนี่ยนั่งอยู่ในองค์กรอิสระ ผมบอกว่าไม่ต้องอย่างอื่นครับท่านมึงแน่จริงนะ มึงลาออกแล้วถูกคัดเลือกเข้ามาใหม่สิตามมติของประชาชนกูจะไม่ว่ามึงสักคำเลย แต่นี่มึงเข้ามาจากคอมชเข้ามานั่งโดยไม่ได้รับการโปรดเกล้าด้วยประชาชนคนไหนเขาจะรับมึงได้ฮะ ไม่มีใครเขารับได้หรอกครับ ก็เหมือนไอ้พระไอ้พระเวรเมื่อวานนี้ที่เข้ามาป่วนบ้านเรามาป่วนเวทีเราฮะ เหตุผลแม่งยังไม่ฟังหาเลยไอ้พวกชั่วไอ้พวกเลวกูขอสาปแช่งให้มึงตกนรกหมกไหม เอาไอ้ควายนี่มึงบ้าไปไหนมึงบ้าอะไรของมึงเนี่ยครับมาด่าประชาชนที่เขามาปกป้องนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์มาปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้ดูตาม้าตาเรือหาอะไรนะครับแค่ตบไปเนี่ยยังเบานะฮะผมบอกได้เลยฮะ ถ้าเป็นผมผมกระทืบแล้วครับถ้าผมอยู่ผมกระทืบแม่งจริงๆฮะ สื่อก็พยายามจะไปตี พยายามที่จะไปบอกว่าคนกวปเนี่ยนะครับไปลุมทำร้าย ก็มึงเสือกมากวนตีนเองครับช่วยไม่ได้ฮะไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยนะครับถ้ามึงเดินมาเฉยๆก็จบไปแล้วฮะ นี่เสือกมาด่าเขาเอาไม้ไล่เคาะเขาฮะ แล้วใครมันจะอยู่ครับคนเรามีมือมีตีนครับมันก็ต้องกระทืบกันบ้างแหละครับ แล้วไปร้องโอดโอยกับสื่อไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็พยายามว่ากวปคนเสื้อแดงกระทืบพระมันพระที่ไหนละไอ้เวรนั่นนะฮะ เดินเข้ามานี่ใส่กางเกงมานะฮะ แล้วห่มผ้าเหลือง ทำเป็นห่มผ้าเหลืองแล้วดัดจริตตอแหลแล้วมันธุรกิจเหรอครับหรือมันใช่ธุระของสงฆ์เหรอครับที่มึงจะมาแบบเนี้ย ไม่เกี่ยวข้องกันเลยฮะนี่มันเป็นเรื่องของประชาชนคุณอยู่ทางธรรมคุณก็ไปอยู่ทางธรรมสิครับคุณจะมาวุ่นวายอะไรกับพวกผม พวกผมมาเรียกร้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ก็ดูสิครับวันนี้ ก็ยังนี้นี่ขนาดเป็นพระนะวุฒิภาวะแม่งยังไม่มีเลยครับ วุฒิภาวะยังไม่มีเลยเสือกที่จะมายุ่งกับประชาชนอีกแล้วแล้วมึงจะบวชให้เสือผ้าเหลืองทำไมครับ เรารู้ครับ เรารู้ว่าวันนี้เนี่ยบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความอัปยศ บรรดาองค์กรอิสระได้ยึดประเทศนี้ไปเรียบร้อยคือปฏิวัติเรียบร้อยแล้ว ไอ้วิชานั่งกระยิมยิ้มย่องว่ากูเนี่ยมีอำนาจอยู่ในมือกูจะทำยังไงก็ได้เพราะทุกอย่าง control โดยกูพวกมึงเสือกโง่ไปรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเอง ไอ้เราก็คิดว่าคนเรามันจะมีสปิริตมีสำนึกความรับผิดชอบชั่วดีแม่งเสือกไม่มี ถ้าไม่มีความรับผิดชอบชั่วดีอย่างนี้ครับก็โดนตีนอย่างเดียวแหละครับพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องกับมันหรอกฮะ ก็ต้องใช้วิธีของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปใช้วิธีกฎหมายครับเพราะกฎหมายกูไม่ยอมรับนะ ในเมื่อโจรกฎหมายโจรเขียนรัฐบาลที่มาจากประชาชนพยายามจะแก้ไขเสือกไม่ให้แก้ไข ถ้าไม่ให้กูแก้ไขงั้นกูขอใช้วิธีของกูแล้วกันครับกูไม่ขอใช้กฎหมายแล้วครับนับแต่นี้ต่อไป กฎหมายใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องมาใช้กับประชาชน ในเมื่อมึงไม่ให้เกียรติประชาชนกูก็ไม่ให้เกียรติมึงเช่นเดียวกันครับก็ให้มันเป็นมาตรฐานแบบนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเรียนไปยังพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับขณะนี้ ก็ในเมื่อบรรดาตุลาการบรรดาองค์กรอิสระ กระทำกับประชาชนทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายทางเศรษฐกิจขณะนี้ห้าแสนกว่าล้าน ท่านยังจะนั่งอยู่เฉยๆอีกเหรอครับพ่อแม่พี่น้องผมถามท่านหน่อย ท่านยังจะไม่หือไม่อืออีกเหรอครับพ่อแม่พี่น้อง ห้าแสนกว่าล้านนี่หมดไปเปล่าๆปี้ๆโดยไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย แล้วเราจะยอมอยู่อย่างนี้ได้ยังไงฮะ ขอบคุณครับ หากเราไม่ยอมครับพ่อแม่พี่น้อง ผมขอระดมใหญ่วันพฤหัส ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านออกมารวมพลังกันณที่ตรงนี้นะครับสนามบินน้ำหน้าที่ตั้งปปชขณะนี้ขับไล่แบบเต็มรูปแบบครับพ่อแม่พี่น้อง ล้มพวกมันให้ได้ พวกเราคือประชาชนต้องแข็งแกร่งเข้มแข็งต่อสู้มัน ออกมาสู้ด้วยกัน สู้ให้มันรู้ชนะกันไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีวันไหนอีกแล้วไม่มีเวลาอีกแล้ววันนี้ประเทศชาติเสียหายมามากพอแล้วต้องจัดการพวกมันออกจากแผ่นดินพวกเรา สู้ไม่สู้ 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 ขอบคุณครับ